กรรมจากการได้คู่ครองที่เลวร้าย เกิดจากอะไร จะแก้กรรมได้ไหม สาเหตุของกรรม เกิดจากในอดีตชาติ เคยทุบตีหรือทำร้ายกันและกันมาก่อน หรืออาจเคยทำเรื่องเลวร้ายมาด้วยกัน ในกรณีกรรมที่เป็นความแค้นต่อกัน อาจเกิดจากเคยข่มขืนเขา หรือตัดรอนชีวิตเขา หรืออีกกรณีหนึ่ง อาจเคยมีเรื่องบาดหมาง ทำให้เขาผูกใจพยาบาท โดยที่เราไม่รู้ตัว กรรมชนิดนี้ คู่ครองอาจดีในช่วงแรก หรืออาจส่อแววเลวร้ายแต่แรก แต่ท้ายที่สุดก็ทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะอาจไม่ใช่คู่แท้หรือคู่บุญ แต่เป็นคู่กรรมที่ต้องเกิดมาชดใช้ให้กันและกัน วิธีลดกรรมหรือแก้กรรมให้เบาบางลง หากเป็นคู่เวรคู่กรรมที่เกิดจากมีบาปมาก ให้ชวนกันไปทำบุญ หรือพยายามทำดีกับเขาให้มากๆ แผ่เมตตาให้เขา และตั้งจิตอธิษฐาน ให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขและกลับตัวกลับใจได้ ทำให้บ่อยๆ ทำให้มากๆ แต่ถ้าหากเป็นคู่แค้นต่อกัน เหมือนที่พระพุทธองค์ได้เจอกับพระเทวทัต หากรู้ตัวให้รีบหนีออกห่าง เพราะคู่แค้นไม่เหมือนคู่กรรม คู่แค้นจะจองเวรเอาเรื่องอย่างเดียว หากเพียงเบาบางก็แค่ทำร้ายเราจนหมดเวรต่อกัน หากแค้นหนักมากอาจทำเราถึงตายได้ เราต้องหาทางระงับ ไม่ให้เกิดการจองเวรต่อกันอีก ให้พยายามอดทน ไม่จองเวรกลับไป หรือทำให้บาปกรรมยุติลงแต่เพียงชาตินี้ เช่น บวชพระ บวชชี ถือศีล หรืออาจเป็นชีพราหมณ์ก็ได้เหมือนกัน